นะแซ่บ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 นะคะแซ่บมากนะคะแซ่บแซ่บแซ่บอ้าวเดี๋ยวนี้นะคะ อันนี้ก็แซ่บเลยนะคะ นี่
แซ่บเลย
เอามาอีกรอบที่หนึ่งปิดก็ปล่อยกล้อง
นานวันแล้วลืมกด
อ่านท้อ
เดี๋ยวก่อนนะหยุดแป๊บหนึ่งนะหยุดแป๊บหนึ่งนะ
นี่
อร่อยเลยนะจ๊ะ
ไอ้เราฟีดเรานานเนี่ยบ้านเบิร์คือใช่ครับ
อร่อยมากๆเลยนะแซ่บๆเลยจ้า
โอ้โห อ่ะที่รักจ๋า
กินกันแซ่บๆเป็นใหญ่แล้วนี่
ไม่กล้ากิน
มาแซ่บกันใหญ่แล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บใหญ่ๆเลย
อร่อย
นี่นะคะ
หน้าโอน
เห็นไหมคะ นี่กระท้อนนะคะ
จ้ะ
เราไม่ได้ไปแต่งเติมเรากินแบบบ้านๆนะแบบแซ่บๆกันเลยนะคะหลายมือหลายมา
เนื้อกบยาไส้ เนื้อกบยา
อันนี้ก็กบยัดไส้กระท้อนนะคะ
แล้วก็แกล้มกันด้วยกัน
ท้อนนี่แบบบ้านๆแบบบ้านนอกเลยจ้าอันนี้นะคะ
บ้านนอก
นอกจริงๆ
ค่ะนอกจริงๆเลยนะจ๊ะนอกจริงๆนี่เนี่ยนี่แซ่บจนน้ำจิ้มจะหมดแล้วแซ่บเนี่ยเห็นไหม
นอกจริงๆนอกจริงๆ
กระป๋องนี้ก็น้ำจิ้มจะหมดเรียบร้อยแล้วนะคะมาแซ่บเลยนะคะนี่ค่ะ ก็ หัวเราะกันใหญ่เลยจ้ะค่ะเวลาพูดนะคะนี่แหละค่ะแซ่บๆดิ
โอ้ยอร่อย
แซ่บๆอร่อยน้ำลายไหลเด้ โอ้
แซ่บอีหลีแซ่บหลาย
แซ่บดี
คนสุรินทร์นะทั้งภาษาเขมรลาวสวย
อ้าว
TIPA
อ้าว
ไอ้នៅ ឆ្ងាយទៅ ផ្ទះឯងព្រឹកខាប់ក្រកមុខព្រឹក
บ่ฮู้น้ำ
เรามาส่งภาษากันนะคะบ้านๆนะคะภาษาบ้านๆนะ
នេះ ទៀត
เขาบอกว่าพรุ่งนี้มาแต่เช้าจะเส้นหัวหมูเขาจะแต่งงานในเจ้าบ่าวเจ้าสาว
มาแต่เช้า ต้องเอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่นี่แหละ
หยุด stop no problem
นี่
เงียบ โอ้ยนายนายไอ้กบจะใส่กินหมดยัง
เห็นไหมวัยรุ่นน่ะ วัยรุ่นก็มีกันแบบโน
No problem อีว้าวสตีฟ
นะ นะวัยรุ่น
เหมือนกันคนตามโม
กินแซ่บๆแบบบ้านๆนะคะเราจะแซ่บๆแบบบ้านๆนะคะแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ เรามาแซ่บๆเลยแซ่บๆนะคะ
กำลังแซ่บ
แซ่บมากนะคะบ้านๆเราเมืองสุรินทร์นะคะกระท้อนนี่เราไม่ต้องไปแต่งเติมใส่ถาดนะคะ
ยายกำลังแซ่บ ออกเลยโอ้โหยังไวเลย
เรากินแบบแซ่บๆกินแบบ จับนี่นะคะ เนี่ยอร่อยนะนี่เห็นไหมเนื้อโอ้โห
จับ
ถึงจะมีแค่นี้เราก็สามัคคีในการกินนะคะ
อะไรนะ ทีม
ข้าวแซ่บๆอ่ะแซ่บๆมาโป้งนิ้วโป้งนิ้วโป้งคู่กัน
ตอนนี้กำลังอร่อยอยู่ไม่มีอันนั้นจะ
นี่
ទៅវានឹង ឈឺ
พูดเลยไม่มีอะไรจะบรรยาย
កំ
แซ่บมากแซ่บเวอร์
อ๋อ โอเคนะคะ
เออขาเซฟเบอร์
โอเคจ้าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะด้วย
จ้ากันด้วย
เมนูแซ่บๆนะคะเมนูแซ่บๆขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะจงมีแต่ความสุขนะแซ่บๆไปด้วยนะคะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ
เอาប្រុស រួច ប្រមាណ បន ហើយ នេះ
ลือบอล
คะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจาก
ប្រុស ប្រមាណ បន
ส
พยันตรายทั้งปว
ហើយ
าธุ
ง บุญรักษาพักคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ដេញ ដល់ ទិញ ធូប
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะดีๆทั้งนั้นเลยนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า